อ่า
เนี่ยครับ
คลินิกพลังคมเอสเตแล้ว
หน้าตา สวยไหมครับ
สวย
สวย ไม่สวยได้ไงไม่สวยผมกลับบ้านลำบากเลย วันที่ ผมชวนเธอใช้ Artistry ของแอมเวย์ เธอมีข้อโต้แย้ง เธอบอกว่า ดูจากราคามันถูกไป ฉันกลัวหน้าฉันพัง เคยเจอข้อโต้แย้งแบบนี้ไหมครับ ราคาถูกไม่กล้าใช้สินค้าแอมเวย์ เพราะเธอใช้ของที่แพงกว่านั้น แต่วันที่ผมคุยจนเธอเข้าใจ เธอค่อยๆเริ่มใช้ ผ่านไปห้าปีครับ
อุ้ยแก้มเด้งมากเลย แก้มเด้งมากเลยอ่ะ
ถ้าดูใต้ตา ดูที่ร่องแก้มดูที่คอ กล้องโพสหน่อยได้ไหมครับคุณดารณีนั่งอยู่ตรงนี้ ขึ้นมาหรือยังครับ
อุ้ยแก้มเด้ง
โอ้ยเมียผมเองครับ สวยขึ้นไหมครับ
สวย
อ่ะครับ
คอมีริ้วรอยอ่ะ
นี่คือสินค้าแอมเวย์ สุขภาพผม